สวัสดีค่ะ ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้ส้มจี๊ดอยู่กับหัวเดี่ยว ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ราคาตัวรถอยู่ที่ เจ็ดแสนกับ เจ็ดพัน บาทค่ะ แต่งล้อมากคันนี้ใส่ชุดหน้าเหล็ก Hamer นะคะ มีตัว winch ลาก Top Speed ใส่ล้อแม็กไซส์ ยี่สิบ ยาง สามสิบสาม จัดทรงหน้ายก สาม นิ้ว หลัง สอง นิ้ว ใส่ชุดเหล็กบันไดเหล็กบาร์เหล็กนะคะ กันชนท้ายเหล็ก แต่งหล่อมากๆค่ะคันนี้มีแต่งอะไรกันไปบ้างเดี๋ยวส้มจะพาไปรีวิวไปดูกันทั้งคันเลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้คือ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ เทอร์โบค่ะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ คันนี้เสริมหล่ออะไรกันบ้าง ไปดูกันทีละจุดเลยค่ะ มาดูชุดแต่งด้านหน้ากันค่ะ ข้างบนนะคะ ใส่สกู๊ปทรงฟิตค่ะ เป็นรูปม้ามัสแตงค่ะ ทำสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำด้านค่ะ หล่อมากๆเลย ส่วนกระจังหน้าใส่กระจังหน้า Raptor วี หก เพิ่มไฟ แอล อี ดี สีส้ม สาม จุดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ คันนี้ Ford ทำเป็นสีดำด้านทั้งคันเลย กันชนหน้าเราใส่เป็นกันชนหน้าเหล็ก Hamer ค่ะ รุ่น King Series นะคะ มีไฟเลี้ยวและไฟ double light ในตัวนะคะ มาให้ครบเลย หูลากจูงสีแดงมา กับชุดตัวกันชนหน้าเหล็ก Hamer ค่ะ วิลล่าตัวนี้เป็นงานของ Top Speed ค่ะ สามารถลากจูงได้ถึง ห้า ตันเลยทีเดียวค่ะ ถ้ารถเราตกหล่มนะคะ หรืออุปสรรคตัวนี้ก็ช่วยให้รถเราขึ้นจากอุปสรรคได้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันต่อค่ะ ช่วงล่างคันนี้ค่ะ เปลี่ยนโช้คใหม่นะคะ เป็นโช้ค Profender ซับแทงแยกนะคะ ปรับได้ทั้งหมด แปด ระดับตัวนี้สามารถปรับความนุ่มความหนึบของตัวโช้คได้เลยนะคะ และก็ตัวกระบอกโช้คตัวนี้ก็เป็น สองจุดศูนย์ ค่ะ สามารถปรับ strut เกลียวได้ คันนี้ปรับ strut เกลียวไป หนึ่ง นิ้วนะคะ แล้วก็ลองหนุนไป สอง นิ้วนะคะ หัวโช้ค ทั้งหมดด้านหน้ายกไป สาม นิ้วค่ะ ปีกนกใส่ปีกนกของโยกนะคะ เป็นสีเทาค่ะ รถที่ยกสูงขึ้นนะคะ เราต้องเปลี่ยนลูกหมากกันโคลงค่ะ เพื่อไม่ให้นะคะ ตัวกันโคลงไปตีกับปีกนกล่าง ลดอาการการเสียหายของช่วงล่างได้ค่ะ คันนี้ค่ะ เราเปลี่ยนแม็กใหม่ค่ะ เป็นแม็กของแวมไพร์ค่ะ สีดำหล่อมากๆเลยนะคะ และยางนะคะ ก็ใส่เป็นยางของ All Stone ค่ะ เป็นยาง mud terrain สเปคยางคือ สามสิบสาม สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ หน้ากว้างเขาคือ สิบสองจุดห้า ค่ะ ยาง mud terrain ดอกเขาจะลึกบ้างจะใหญ่แบบนี้ สำหรับรถที่ลุยนะคะ รถที่จะกุยก็แนะนำยาง mud terrain แบบนี้เลยค่ะ กระจกข้างค่ะ คันนี้นะคะ ก็เป็นกระจกที่สามารถจะพับเข้ามาด้านหน้าได้แบบนี้นะคะ ลดการเสียหายจากการเฉี่ยวชนได้นะคะ รถ Ford เนี่ยดีมากๆเลย เขาคิดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเราปลดล็อกรถนะคะ ก็ใช้กุญแจรีโมทง่ายๆแบบนี้เลย เบ้ารองมือจับนะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนฟิล์ม ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ กันสาดติดเรียบร้อยค่ะ บันไดข้างเหล็ก Hamer นะคะ อันนี้เป็นรุ่น Shadow ค่ะ สติกเกอร์ด้านข้างติดเป็นลาย Ranger นะคะ แล้วก็ติดชื่อลูกค้าด้วย ด้านท้ายของตัวรถติดสติกเกอร์ออฟโรด สี่คูณสี่ เพิ่มเติมค่ะ บาร์นะคะ ตัวนี้เราส่งใส่บาร์เหล็กนะคะ ของงาน Hamer เรียกว่ารุ่น Night Fury ค่ะ เวลาที่เราเปิดประตูนะคะ สตาร์ทรถตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงด้วยนะคะ เชื่อมต่อไฟให้ด้วยค่ะ มาดูด้านท้ายของตัวรถกันต่อค่ะ ด้านท้ายนะคะ ไฟก็เป็นไฟเดิมนะคะ ฝาท้าย Ford Ford เว้าโลโก้แบบนี้ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านค่ะ ก็ดูดุขึ้นมาเลยนะคะ กันชนท้ายเหล็กใส่กันชนท้ายเหล็ก Hamer ค่ะ รุ่น Nova เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ เอฟ ยี่สิบสอง นะคะ พร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะคะ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ด้วย ช่วงล่างคันนี้มีการเปลี่ยนโช้คเป็น Profender ด้วย แล้วก็ใส่ก้อนหนุนนะคะ ยกหน้าสามหลังก็สองค่ะนะคะ เป็นระบบแหนบซ้อนค่ะ กระบะบรรทุก รางอะไหล่ก็จะอยู่ด้านล่างค่ะทุกคน แน่นอนล่ะค่ะ กระบะหัวเดี่ยวนะคะ ก็ต้องทำมาเพื่อการบรรทุก เป็นไงกันบ้างคะ ความจุของเขานี่ลึกมากๆเลยนะคะ กระบะท้ายลึกถึง ห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะคะ ใส่ล้อยางนี่เต็มท้ายกระบะเลยนะคะ สามารถใส่ไม้พาเลทไซส์มาตรฐานได้เลย และด้านท้ายของตัวรถนี่ค่ะ แถมตัวไม้บรรทัดมาให้ด้วยนะ สำหรับสายงานช่างนะคะ ก็สามารถติดตัวล็อกแคมป์ตัวนี้นะคะ แล้วก็สามารถเลื่อยไม้ได้เลยค่ะ นี่ปิดฝาท้ายก็จะหนักนิดนึงนะทุกคนนะคะ ระบบเบรกของเขานะคะ ก็จะเป็นหน้าดิสนะคะ แล้วก็หลังเป็นดรัมเบรกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในของตัวรถกันค่ะ ภายในตัวรถค่ะ ได้หน้าจอเป็นขนาด สิบ นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอสีระบบสัมผัสทัชสกรีนมาให้ครบเรียบร้อยเลยค่ะ หน้าจอสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ระบบปฏิบัติการ Sync สี่ โฟร์ เอ ค่ะ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน Apple CarPlay Android Auto ได้ค่ะ เกียร์เป็นคันเกียร์ หก สปีดนะคะ มีโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อใช้งานง่ายๆเลย แจตัวนี้ก็เป็นรีโมทนะคะ ระบบไฟอยู่ขวามือทั้งหมดเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะกับรถแต่งหล่อๆเท่ๆคันนี้นะคะ ระบบ safety ปลอดภัยนะคะ ก็มี แอร์แบ็กให้มา สอง ใบนะคะ ระบบ เอ บี เอส กระจายแรงเบรกเสริมแรงเบรกก็มีมาให้ครบ แล้วก็พร้อมทั้งระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ มาในราคาแค่ เจ็ดแสน นะคะ กับ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง วันนี้นะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบอยากเป็นเจ้าของนะคะ ตัวหัวเดี่ยวขับหล่อขับเท่แบบนี้ สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของส้มจี๊ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย